พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั้นเป็นผู้มีคุณธรรมสูงยิ่งดังกล่าวมา จึงเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธบริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต คฤหัสถ์บางท่านเพียงพระสารีบุตรทักทายปราศัยกับบุตรของตนเท่านั้น ก็มีจิตชื่นบานปราโมทย์ประมาณมิได้ ดังพระนางสุปวาสาโกริยธิดา มีเรื่องย่อดังนี้ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ ปากุณททานวัน ใกล้นครกุณทิยาของพวกเจ้าโกริยวงศ์ พระญาติฝ่ายพระมารดา พระนางสุปวาสาโกริยธิดาทรงครรภ์อยู่เจ็ดปีเจ็บครรภ์อยู่เจ็ดวัน ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส แต่ทรงอดกลั้นทุกขเวทนานั้นด้วยสัมมาวิตกสามประการ คือระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยมีอาทิว่า โอพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เองโดยชอบแท้ ทรงแสดงธรรมเพื่อละความทุกข์อย่างนี้ ทรงย้ำอยู่เสมอว่าความเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติเพื่อละทุกข์อย่างนี้ พระนิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่มีทุกข์อย่างนี้เป็นสุขจริงหนอ พระดา พระนางสุปวาสาทรงเป็นอริยสาวิกาได้บรรลุธรรมแล้วได้เห็นธรรมแล้วในระดับต้น พระนางได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นผู้เลิศกว่าสาวิกาทั้งหลายผู้ถวายของอันประณีต ถวายของด้วยความเคารพเลื่อมใส แต่เพราะกรรมเก่าของพระนางและพระโอรสผู้อยู่ในครรภ์จึงทำให้เกิดทุกขเวทนาสาหัสเช่นนั้นขึ้น พระนางทรงดำริว่า ชีวิตคงสิ้นสุดคราวนี้เป็นแน่แท้ จึงขอร้องให้พระสวามีไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบ เรื่องทุกขเวทนาของพระนาง พระองค์ทรงทราบเรื่องนั้นตามคำบอกเล่าของพระสวามีของพระนางสุปวาสาแล้วตรัสว่า ขอสุปวาสาโกริยธิดา จงมีสุขหาโรคมิได้และจงคลอดบุตรผู้หาโรคมิได้เถิด พราดาเพียงเท่านี้พระนางสุปวาสาก็ประสูติพระโอรสหาโรคมิได้ พระโอรสของพระนางก็คือพระศิวลีนั่นเอง เรื่องนี้เป็นไปโดยพุทธานุภาพ อันพุทธานุภาพนั้นเป็นอจินไตยอย่างหนึ่ง คิดเอาอย่างคนสามัญมิได้ พระสวามีของพระนางทรงทราบเรื่องนี้แล้วทรงดีพระทัยเป็นนักหนาทรงดำริว่า โอ้น่าอัศจรรย์จริง เรื่องไม่เคยมีได้มีขึ้นแล้ว เรื่องไม่เคยเป็นได้เป็นขึ้นแล้ว พระตถาคตเจ้าทรงมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก น่าปลื้มใจจริง พระนางสุปวาสาทรงขอร้องพระสวามีให้ไปทูลเชิญพระศาสดา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อเสวยพระกยาหารที่พระราชนิเวศเป็นเวลาเจ็ดวัน สมัยนั้นอุบาสกผู้หนึ่งผู้เป็นอุปถาของพระมหาโมคคลานะ ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขไว้แล้วเพื่อเสวยและฉันในเรือนของตนในวันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขอให้พระมหาโมคคลานะไปหาอุบาสกนั้นและขอร้องว่า ถ้าจะเลื่อนการถวายไทยธรรมของตนไปภายหลังกิจนิมนต์ของพระนางสุปวาสาแล้วจะขัดข้องหรือไม่ เมื่อพระมหาโมคคลานะไปขอร้องอุบาสกดังนั้น อุบาสกจึงกล่าวว่า ถ้าพระคุณเจ้าเป็นผู้ประกันเรื่องสามอย่างได้ ก็จะยินยอมตามที่ขอร้อง ถ้าประกันไม่ได้ก็ไม่ยินยอมคือ ภายในเจ็ดวันนี้โภคทรัพย์ของข้าพเจ้าจะไม่เป็นอันตรายใดๆชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่สิ้น และศรัทธาของข้าพเจ้าจะไม่ถอย พระเถระอัครสาวกผู้เลิศด้วยฤทธิ์ เพ่งพินิจอยู่ครู่หนึ่ง ดูก่อนอุบาสก อาตมารับประกันให้ได้สองประการคือ โภคะของท่านจะไม่เป็นอันตรายใดๆ และชีวิตของท่านจะไม่สิ้น ส่วนศรัทธานั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับใจ อาตมาประกันให้ไม่ได้ ขอท่านจงประกันตัวท่านเองเถิด อุบาสกนั้นจึงรับว่า จะประกันศรัทธาของตนเองเพราะเป็นผู้ได้เห็นสัจธรรมแล้ว ศรัทธาจึงไม่คลอนแคลนเขาอนุญาตให้พระศาสดาและพระภิกษุสงฆ์ไปเสวยที่พระราชนิเวศของพระนางสุปวาสาก่อน ด้วยความเคารพในพระมหาโมคคลานะ ด้วยปรารถนาความสุขและความเจริญด้วยบุญของพระนางสุปวาสานั้น ดูก่อนผู้แสวงธรรม เรื่องนี้บางคนอาจนึกตำหนิว่า พระศาสดาทำไมจึงทรงทำเช่นนั้นเล่า ในเมื่อทรงรับนิมนต์ของอุบาสกไว้ก่อนแล้ว ที่ทรงทำเช่นนั้นน่าจะเป็นด้วยเหตุสองประการคือ ประการหนึ่งทรงบำเพ็ญญาตัถจริยาคือประโยชน์ของพระญาติซึ่งเป็นหนึ่งในประโยชน์สามที่ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นประจำ อีกประการหนึ่งพระนางสุปวาสาผ่านอันตรายแห่งชีวิตมาใหม่ๆ หากได้ทำบุญตามใจปรารถนา ย่อมจะทรงปิติโสมนัสมากเป็นพิเศษ พระนางสุปวาสา โกริยธิดา ทรงอังคาสคือเลี้ยงภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ด้วยขาธนียโภชนียาหารอันประณีต ด้วยพระหัตถ์ของพระนางเองสิ้นเวลาเจ็ดวัน ให้ทารกถวายบังคมพระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์ พระสารีบุตรได้ทักทายทารกนั้นว่า พ่อหนูสบายดีหรือ เพียงเท่านี้เองพระนางสุปวาสาทรงชื่นชมโสมนัสยิ่งนัก ที่พระธรรมเสนาบดีทักทายพระโอรสของตน ดูเถิดพระดา คนดีมีศีลธรรมเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครก็ก่อความชุ่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้นั้น ศีลธรรมจึงเป็นแก่นสารของชีวิต หาใช่สิ่งอื่นไม่ พระบรมศาสดาทรงทราบวาระจิตของพระนางสุปวาสาว่า ชื่นชมเบิกบานเช่นนั้น จึงตรัสถามว่า ถ้ามีบุตรอย่างนี้อีกจะพอพระทัยไหม พระนางกราบทูลว่า หม่อมฉันปรารถนาอีกแม้สักเจ็ดคนก็ได้ พระสุคตเจ้าทรงเปล่งอุทานเป็นเชิงเตือนในเวลานั้นว่า สิ่งที่ไม่น่ายินดีมักปลอมมาในรูปที่น่ายินดี สิ่งไม่น่ารักมักมาในรูปที่น่ารัก ทุกข์มักมาในรูปแห่งสุข เพราะเหตุนี้คนจึงประมาทกันนัก ท่านผู้แสวงสัจจะ คนส่วนมากหลงไหลในมายาธรรมคือสิ่งกลับกลอกหลอกลวง ยึดถือเอาว่าเป็นสัจธรรมคือของจริง จึงถูกมายาธรรมนั้นห้ำหั่นย่ำยีบีบคั้นหัวใจให้ต้องเศร้าโศก คร่ำครวญรำพัน ที่ว่าสุขก็หาใช่สุขจริงไม่ มันเป็นเพียงทุกข์ที่ปลอมเข้ามาในรูปแห่งสุข หรือมีสุขเป็นเหยื่อล่อเล็กน้อย เหมือนศัตรูปลอมมาในรูปแห่งมิตร อันหนึ่งความสุขที่เกิดจากโลกิยารมณ์รัชนียารมณ์นั้นล้วนมีทุกข์เป็นพื้นฐานเสียก่อนแล้วจึงได้สุข ความจริงก็คือความทุกข์ที่ลดลงเพราะบำบัดถูกวิธีเท่านั้นเอง และมีความทุกข์ติดตามมาอีกอย่างกระชั้นชิด บำบัดได้คราวหนึ่งก็สมมติเรียกว่าสุขคราวหนึ่ง ลาภผลซึ่งคนแสวงหากันนักหนาด้วยความยากลำบากนานาประการ ต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงก็มีนั้น เมื่อได้มาแล้วหาใช่จะอำนวยความสุขให้ฝ่ายเดียวไม่ มันมีความทุกข์ความกังวลใจแอบแฝงมาด้วย ต้องเฝ้าต้องระวังจนไม่เป็นอันนอนให้เป็นสุขก็มี ต้องเสียชีวิตในการป้องกันทรัพย์สินก็มี มียศแล้วต้องมีความเป็นอยู่เติบกว่าคนสามัญ ต้องหาทรัพย์มากขึ้น มักหาได้ไม่พอใช้ ต้องมีภาระมาก เวลาไม่เป็นของตนเป็นที่เกาะอาศัยของผู้อื่นจนนุงนัง ต้องพลอยทุกข์กับคนนั้นคนนี้ บางคนพอมียศเข้าก็ลืมตัวไม่เป็นอยู่อย่างเคยเป็นเหตุให้เสียมิตรเสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องก็มี เพราะไปหลงติดยศอันเป็นเปลือกของคนจนแสงสว่างแห่งธรรมไม่อาจส่องถึงใจได้ ท่านผู้แสวงสัจจะ เรื่องนี้อย่าพูดเพียงคฤหัสถ์เลย แม้บรรพชิตบางรูปก็เมายศเหมือนกัน ยิ่งยศสูงขึ้นอาสวะก็พลอยหนาขึ้นตาม มันย้อมจิตให้มัวเมาและเมาหนักขึ้น เพราะเปลือกหนาขึ้น อยู่ในแวดวงของลาภยศสรรเสริญเสียจนเคยตัว ทำผิดไม่มีใครกล้าติเตียน ทำถูกเล็กน้อยคนก็คอยชมแล้วชมอีกจนใจเหลิง เพราะสรรเสริญเหมือนเหล้าหวานชวนให้เพลิน ดื่มเท่าไรไม่พอ เผลอตัวได้ง่าย ดื่มเหล้าเสียอีกยั้งได้ง่ายกว่า และมีผู้คอยช่วยยั้ง ส่วนสรรเสริญมาจากผู้อื่นยั่วยวนใจอยู่เสมอ อยากได้รับให้ยิ่งขึ้นกว่าที่เคยได้ เมื่อไม่ได้รับดังปรารถนาก็ร้อนใจ หรือเมื่อถูกนินทาก็เร่าร้อนยิ่งขึ้น นี่คือโทษของลาภยศสรรเสริญเท่าที่พอมองเห็นได้ มันเป็นสุขที่อยู่กับทุกข์ จึงเป็นสุขปลอมหาใช่สุขแท้ไม่ สุขแท้ต้องเกิดจากคุณธรรมจากการทำความดี ทำความเพียรลดอาสวะ สิ่งหมักดองสันดานให้มืดมน กิเลสลดลงเท่าใดทุกข์ก็ลดลงมากเท่านั้น เมื่อทุกข์ลดลงถึงที่สุดก็เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์คือนิพพาน เหมือนเมื่อความร้อนลดลงถึงที่สุดก็เป็นสภาพที่เย็นที่สุด นี่แหละคือความสุขแท้ไม่มีความทุกข์แอบแฝงมาด้วย มีความเย็นใจเป็นรางวัล พร้อมกันนั้นความรู้แจ้งตามเป็นจริงในสิ่งทั้งปวงก็สว่างไสวขึ้นในดวงจิต เหมือนประทีปที่ถูกจุดขึ้น ย่อมทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมกัน คือกำจัดความมืด ยังแสงสว่างให้เกิดขึ้น เผาเชื้อคือน้ำมันให้สิ้นไปเป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง ความที่บุคคลได้อบรมจิตและปัญญามาน้อย แสงสว่างในดวงจิตจึงมีน้อย ไม่อาจมองเห็นสิ่งต่างๆตามเป็นจริงได้ จึงถูกหลอกอยู่เรื่อยไป ถูกโลกียธรรม คือลาภบ้าง ยศบ้าง เสียงสรรเสริญบ้างหลอกเอา มอมให้เมาอยู่เนืองนิด จนปัญญามืดมนลง ไม่สามารถรู้เห็นตามเป็นจริงของชีวิตได้ พระดา อันว่าบุคคลผู้เดินอยู่ในที่มืด ใครมีแสงสว่างในมือเท่าใด ก็เห็นความจริงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าได้เท่านั้น คนมีแสงสว่างน้อยก็เห็นได้น้อย และเห็นได้เฉพาะวัตถุหยาบ ผู้มีแสงสว่างมากก็เห็นได้กว้างไกล และแม้วัตถุละเอียดก็พอมองเห็นได้ฉันใด ในโลกสันนิวาสอันมืดมิดด้วยโมหะนี้ก็ฉันนั้น ผู้ใดมีแสงสว่างคือปัญญาน้อย ก็ได้เห็นความจริงของชีวิตน้อย ผู้มีปัญญามาก ลึกซึ้ง กว้างไกล ก็ได้เห็นความจริงของชีวิตมาก เป็นเหตุให้ฉลาดในวิถีชีวิต รู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งสุข อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วเว้นเหตุแห่งทุกข์เสีย ประกอบพอกพูนเหตุแห่งสุข พร้อมทั้งมีอุบายอันฉลาดในการหลีกเหตุแห่งทุกข์ ประกอบเหตุแห่งสุข เหมือนคนมีจักษุดี เว้นทางอันขรุขระเต็มไปด้วยอันตราย ดำเนินไปในทางที่ปลอดภัย ฉะนั้น แต่น่าเสียดายที่กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร คนก็มักย่างเข้าสู่วัยชรา จนทำอะไรไม่ค่อยทันเสียแล้ว ได้แต่นั่งนอนทอดถอนใจว่า รู้อย่างนี้คงจะทำอะไรอะไรได้ดีกว่านี้ ท่านผู้แสวงสัจจะ ความเข้าใจในชีวิตเป็นเรื่องประเสริฐสุดของมนุษย์ ศิลปะแห่งการดำรงชีวิตเป็นศิลปะชั้นสูงของมนุษย์ ความสามารถในการดำเนินชีวิตให้ดีเป็นความสามารถอันเลิศของมนุษย์ น่าเสียดายที่คนส่วนมากใช้เวลาของชีวิตไปเรียนรู้เรื่องอื่นเสียหมด ไม่ได้เรียนรู้และไม่เข้าใจเรื่องวิถีชีวิต ชีวิตจึงหมกอยู่ในความเร่าร้อนทุรนทุรายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้